ณ ที่ทำการชมรมจาวเหนือกำแพงเพชรบ้านศรีโยธิน อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ชมรมจาวเหนือกำแพงเพชรได้จัดประชุมใหญ่สามัญและงานเลี้ยงสังสรรค์ ภายใต้ชื่อ กินหอมต่อมม่วน โดยมีนายเชิงชายเรือนคำปา ประธานชมรมได้กล่าวแสดงความขอบคุณสมาชิกที่มีส่วนร่วมกับกิจกรรมที่ผ่านมา และในวันนี้ยังได้มีการเลือกประธานชมรมคนใหม่ ซึ่งที่ประชุมได้มีมติเลือกพันตำรวจโทชวริตรำวุฒิรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.คลองขลุงเป็นประธานชมรมจาวเหนือกำแพงเพชร ซึ่งมีวาระดำรงตำแหน่งหนึ่งปี เพื่อดำเนินกิจกรรมของชมรมต่อไป และนอกจากนี้ยังได้มีการแสดงความยินดีกับสมาชิกชมรม ข้าราชการเกษียณอายุราชการ และผู้ย้ายรับตำแหน่งใหม่ โดยบรรยากาศในงานเป็นไปอย่างอบอุ่นและรับประทานอาหารร่วมกัน